ดินประเภทไหนปลูกทุเรียนแล้วตาย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับปลูกทุเรียนสองรอบสามรอบแล้วก็ไม่รอดนะครับมันมาจากสาเหตุใดนะครับสิ่งแรกเลยที่ท่านต้องคำนึงถึงนะครับที่ท่านต้องไปดูนะครับก็คือ ประเภทดินของท่านนะครับเป็นดินลักษณะประเภทไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมดินในแปลงของผมก่อนนะครับนี่ดินในแปลงของผมนะครับค่อนข้างที่จะแน่นเช่นกันนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยโอ้โหแน่นมากนะครับแล้วก็เวลาดินหน้าดินมันแห้งนะครับมันจะเป็นผงอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมนี่ ดินมันจะแห้งเป็นผงเลยนะครับแล้วก็ดินของผมนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับเดินแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเต็มดินนะครับเพราะว่าพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่ราบด้วยนะครับการระบายน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ดินประเภทนี้นะครับมันจะอิ่มน้ำน้ำมันจะเต็มดินนะครับดินที่ปลูกทุเรียนแล้วตายนะครับ มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็คือดินแฉะนะครับดินอิ่มน้ำดินอ่วมน้ำหรือน้ำมันเต็มดินนั่นเองนะครับให้ท่านไปสังเกตในช่วงหน้าฝนนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับในพื้นที่ที่ท่านปลูกทุเรียนนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับตอนที่ฝนตกเยอะๆนะครับดินของท่านเนี่ยมันอิ่มน้ำไหมนะครับน้ำมันเต็มดินไหมนะครับมันอ่วมไหมนะครับอย่างในแปลงของผมนะครับแปลงที่เป็นดินร่วนปนทรายของผมเนี่ยแล้วก็เป็นพื้นราบด้วยเนี่ยในช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกเยอะเนี่ยน้ำมันเต็มดินเลยนะครับ อากาศไม่สามารถแทรกเข้าไปได้เลยนะครับ เดินบนดินเนี่ยยวบยาบยวบยาบเลยนะครับเดินเหมือน เดินนี่เหมือนจะจมลงไปในดินได้เลยนะครับอันนั้นคือน้ำเต็มดินนะครับ ท่านต้องแยกแยะนะครับระหว่างการลดน้ำที่เยอะเกินไปนะครับกับช่วงหน้าฝนนะ ที่ผมให้สังเกตในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะเพราะว่านะครับถ้านะครับดินมันแฉะนะครับน้ำมันเต็มดินนะครับเป็นระยะเวลานานนะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยหลายเดือนนะครับ ระบบรากทุเรียนของเรานะครับมันเป็นรากอ่อนนะครับเมื่อมันแช่น้ำนานๆนะครับรากมันจะเน่าได้นะครับพอรากเน่านะครับเชื้อรามันก็จะเข้าทำลายซ้ำได้นะเพราะไอเชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยมันจะมากับ น้ำได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นดินประเภทแรกนะครับที่ปลูกทุเรียนแล้วมักจะตายนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบหรือพื้นที่ลาดชันนะเพราะว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์นะครับคือผมได้ไปดูแปลงให้เพื่อนผมนะครับท่านหนึ่งนะครับซึ่งพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นลาดลาดเอียงนะครับแต่นะครับก็เป็นลักษณะดินเหมือนกับผมเลยนะช่วงหน้าฝนนะครับมันก็จะน้ำมันก็จะเต็มดินนะครับมันอ่วมน้ำนะครับมันทำให้ปลูกไปกี่รอบก็ตายนั่นเองนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ถัดมานะครับ ดินที่ปลูกทุเรียนแล้วตายนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือดินแน่นนะครับไม่ว่าจะดินประเภทไหนก็ตามนะครับดินร่วนปนทรายดินทรายเหนียวดินเหนียวนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นดินแน่นเนี่ยคือเขาจะมีดินเหนียวเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะครับ พอหน้าแล้งแล้วมันจะแน่นนะครับ มันจะแน่นมากนะครับ ดินลักษณะประเภทนี้นะครับ ปลูกทุเรียนยังไงก็ตายนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มีการดูแลเราไม่เข้าใจนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ในแปลงผมก็มีประสบการณ์เช่นกันนะครับ เกือบตายนะครับของผมนะก็คือใบร่วงหมดยอดแห้งนะครับ ต้องตัดยอดทิ้งไปนะครับ แล้วก็ต้องมาศึกษาใหม่นะครับ ว่าเราต้องทำยังไงนะครับ ไม่ให้ดินมันแน่นนะ ปัญหาผมเนี่ยเจอทั้งดินแน่นในช่วงหน้าแล้งนะครับ ดินแฉะในช่วงหน้าฝนนะครับสองตัวนี้เนี่ยผมเจอมาหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการของท่านนะครับ แล้วดินแน่นมันทำให้ทุเรียนตายได้อย่างไงนะครับ ก็คือระบบรากทุเรียนมันเป็นรากอ่อนนะครับ ถ้าดินมันแน่นเกินไปนะครับ รากอ่อนมันจะชอนชัยในดินไม่ได้นะ พอชอนชัยไม่ได้นะครับ การขยายรากก็ทำได้น้อยนะครับ การเจริญเติบโตมันก็น้อยนะครับ แตกยอดออกมาข้อปล้องมันก็จะสั้นๆนะครับ ใบน้อยๆนะครับ มันมีอาการขาดธาตุอาหารร่วมด้วยนะครับ สักพักเดี๋ยวใบก็จะเหลืองใบก็จะร่วงนั่นเองนะครับ และก็ยืนต้นตายไปในที่สุดนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ทีนี้มาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาวิธีการแก้ไขนะครับ เราต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ดินอิ่มน้ำหรือดินแฉะจนเกินไปนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ อันนี้เนี่ย ผมจะแนะนำให้ท่านยกโคกนะครับ แล้วเราจะยกโคกสูงขนาดไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะดินของท่านนะครับ ในช่วงหน้าฝนมันอ่วมน้ำขนาดไหนนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ เดินเนี่ยแทบจมลงไปเลยนะครับ มันยวบยาบมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยกโคกให้มันสูงสูงนะครับ ท่านจะยกโคกหรือท่านจะยกเป็นลูกฟูกก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นดินที่มันอิ่มน้ำมากๆนี่ผมแนะนำให้ท่านยกสูงๆเข้าไว้นะครับ หนึ่งเมตรขึ้นไปเลยนะครับ ท่านจะยกสองเมตรก็ได้นะครับ เมตรห้าสิบก็ได้นะครับ หนึ่งเมตรขึ้นไปนะ ผมแนะนำนะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ น้ำนะครับ มันแฉะจนเกินไปนะครับ เมื่อเรายกโคกแล้วนะครับ การระบายน้ำมันก็จะดีขึ้นนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกนะครับ มันก็จะมีซึมลงบ้างนะครับ แต่พอเป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ ไอ้ที่เรายกโคกด้านบนเนี่ย มันจะไม่แฉะนะครับ มันจะไปแฉะอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะ ผมจะแนะนำเป็นแบบลูกฟูกนะครับ เป็นลูกฟูกจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นยกโคกในแปลงของผมเนี่ย บริเวณใกล้เคียงกับโคกนะครับ มันก็จะอ่วมน้ำได้นะครับ อย่างเช่นตีนโคกของผมนะครับ พอเวลาหน้าฝนนะครับ มันก็จะอ่วมน้ำอยู่ดีนะครับ ผมก็ต้องทำการขยายโคกทุกปีนะครับ ขยายเพื่อไม่ให้น้ำมันเต็มดินนะครับ เพื่อให้มันระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขนะครับสำหรับ ดินแฉะนะครับ น้ำเต็มดินนะครับ ท่านต้องแก้ไขนะครับ ถ้าท่านไม่แก้ไขเนี่ยโอกาสตายสูงนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของดินแน่นนะครับ ดินแน่นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอีกนะครับ อย่างในแปลงผมนะครับ ที่เป็นดินร่วนปนทรายแล้วก็มีดินเหนียวเข้ามาด้วยเนี่ย ที่มันเป็นดินแน่นในช่วงหน้าแล้งนะครับ ดินประเภทนี้นะครับถ้าท่านคลุมดินนะครับคลุมฟางนะครับให้ดินมันมีความชื้นอยู่นะครับดินมันก็จะร่วนซุยได้ดีขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับท่านไม่ต้องไปปรับปรุงดินให้มันเยอะแยะมากมายนะครับอย่างในแปลงผมนะ แค่เราคลุมดินไว้นะครับให้ดินมันมีความชื้นเนี่ยดินมันก็จะร่วนซุยขึ้นมาแล้วนะครับต้นทุเรียนของเรามันก็จะเจริญเติบโตได้ดีปรับอย่างนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับแล้วก็หลายท่านนะครับขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ตอบกลับมานะครับว่าเอาวิธีการผมไปใช้แล้วทำให้ต้นทุเรียนของท่านสวยงามนะครับก็ยินดีด้วยนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนะครับช่วง หน้าฝนก็แฉะนะครับน้ำก็เต็มดินเช่นกันนะครับพอมาเข้าช่วงหน้าแล้งก็แน่นนะครับแตกระแหงนะครับการปรับปรุงดินเหนียวนะครับมันจะค่อนข้างยากกว่าดินประเภทอื่นนะครับเพราะว่าดินเหนียวเนี่ยถึงท่านยกโคกไปแล้วนะครับแต่ประสิทธิภาพการระบายน้ำเนี่ยมันทำได้ไม่ดีนะครับ พอท่านยกโคกนะครับแล้วท่านลดน้ำเยอะเกินไปมันก็จะกลายเป็นดินแฉะเช่นเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับกับช่วงหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นดินเหนียวนอกจากท่านจะยกโคกแล้วนะครับท่านก็ต้องปรับปรุงดินให้มันร่วนซุยให้มันระบายน้ำดีขึ้นด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การปรับปรุงดินเหนียวนะครับให้มันระบายน้ำได้ดีนะครับก็คือดินทรายนะครับท่านไปหาดินทรายมาผสมนะครับ คลุกเคล้านะครับเพื่อให้ดินมันระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับหรือนะครับท่านอาจจะใช้วัสดุอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นพวกแกลบเผานะครับพวกเศษใบไม้ที่มันทับถมกันเน่าเปื่อยแล้วนะครับหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่มันก็มีข้อควรระวังนะครับถ้าท่านใช้ปุ๋ยคอกนะครับท่านก็ควรที่จะตากดินให้มันนานๆเข้าไว้นะครับแล้วก็การลดน้ำนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยต่างกันนะครับท่านต้องไปเก็บข้อมูลเอาเองนะครับยกตัวอย่างเช่นสิบนาทีนะครับท่านลดน้ำไปแล้วนะครับท่านไปขุดดูนะครับว่าดินของท่านเนี่ยมันแฉะไหมนะครับและน้ำเนี่ยมันซึมลงไปได้ลึกขนาดไหนนะครับก็อย่างถ้าผมแนะนำนะครับการลดน้ำในแต่ละครั้งนะครับควรที่จะให้หน้าดินของเราเนี่ยเปียกลึกลงไปสักประมาณสามสิบเซนนะครับขุดลงไปดูนะครับ เราจะได้ประมาณการการลดน้ำของเราถูกต้องนะครับเหมาะสมนะครับกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของเรานะครับไม่ใช่นะครับในแปลงผมบอกว่าผมลดวันเว้นวันสิบห้านาทีท่านก็ไปลดวันเว้นวันสิบห้านาทีเหมือนกันอย่างนั้นมันไม่ได้นะครับถ้าดินลักษณะเหมือนกันนะครับสามารถทำตามผมได้นะครับแต่ถ้าเป็นดินเหนียวหรือดินประเภทอื่นเนี่ยท่านก็ต้องไปดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมแนะนำเลยนะครับมันตรวจสอบนะครับมันตรวจสอบมันขุดดินดูนะครับ การที่จะทำให้ระบบรากของเราเนี่ยขยายได้ดีนะครับ ยืดยอดออกมาได้ยาวๆอย่างนี้นะครับดินของเราเนี่ยต้องมีความชื้นที่มันเหมาะสมนะครับทุเรียนเล็กนะครับมันจะชอบชื้นๆนิดนึงนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าท่านยกโคกนะครับ หน้าฝนนะครับ ท่านจะสังเกตได้ชัดนะครับ ว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ดินมันระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ความชื้นในดินมันมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การรดน้ำของเรานะครับ ก็ควรที่จะเลียนแบบในช่วงหน้าฝนนะ แต่นะครับ ท่านก็อย่าลืมสองข้อก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำไปนะครับ ดินท่านอิ่มน้ำดินท่านแฉะไหมนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะ แล้วก็ดินท่านแน่นหรือเปล่านะครับ ท่านก็ต้องไปแก้สองข้อนี้ให้มันได้นะครับ แล้วต้นทุเรียนของท่านก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ